สวัสดีครับให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังครับ วันนี้พิมพ์ใหญ่ฮะท่านชมฮะ จะมีคราบฝ้านะฮะที่ปีแขนซ้ายเกิดขึ้นมานะฮะ นี่ครับ นี่ด้านหลังท่านฮะ นี่ฮะ เนื้อสวยครับจัด เนื้อฉ่ำฮะแต่แห้งครับแกร่งครับ ฉ่ำแต่แกร่งท่านชมด้านบนนะ ด้านล่างท่านนะ เนี่ยดูเส้นซุ้มท่านนะ นี่ครับ นี่รูปขยายตรงขยายท่านดูเส้นซุ้มท่านนะม้วนตัวแล้วหดตัวครับ เนี่ย เนี่ย ครับ นี่ด้านหลัง มีเม็ดมวลสารขาวๆเล็กๆนะฮะปนกันนะฮะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่มวลสาร โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ